รวมกัน
อ่ามันอยู่ต้นโซโล่กลางครับตรงนี้อยู่ใน key A เริ่มต้นด้วยสายสามช่องที่หก สองช่องที่ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด ดิ่งหนึ่งครั้งสไลด์มาสิบ ขยับไปช่องที่สิบสองดันหนึ่งเสียง คลายลงมา สิบ สายสามช่องที่สิบเอ็ด สิบสาม สิบสี่ ถอยมาช่องที่เก้า สิบเอ็ด สิบสอง ก็ สามตัวเดิมช่องที่สิบสอง ลงมาสายสองช่องที่สิบ สิบสอง ดันหนึ่งเสียง คลายลงมาสายสามช่องที่สิบเอ็ด จากนั้นลงมาสายสองช่องที่สิบสองดันหนึ่งเสียง คลายลงมาสิบ เก้า จากนั้นดันขึ้นไปก่อนของช่องที่เก้าคลายลงมา ขึ้นมาสายสามช่องที่เก้า สิบเอ็ด สิบสอง ดีหนึ่งครั้งสิบสองสไลด์มาสิบสี่ สายสองช่องที่สิบสอง สิบสี่ สิบห้า ดีครั้งที่สองดันหนึ่งเสียงครับ อ่า